ขึ้นก็โอเคแล้ว
สวัสดีครับผมรง_ถ่ายแต่รถนะครับ
เปลี่ยน
พามาดู komatsu พี ซี เจ็ดสิบรุ่นแปดครับหลังจาก ยกแขนยกขาไม่ขึ้นครับหรืออาการช้าไปหมดครับนี่ก็ ทำเสร็จไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีครับนี่ ก็จะลองรถดูครับ
ไหนตะเพง เดี๋ยวไปหาค่าเหล้ากัน ไหว้ตายาย
มันได้กินโซนิด <laughs> อุ้ย
ฝามันไม่ใช่ โอ้ย ข้างหน้ารถ ชนได้ไง
ยกไม้ดิ พอ ลองดูครับว่าแต่เสียงยัง โหลดอยู่นะครับเสียง เสียงยังไม่ปกตินะครับ ลองทางดูครับ
รถน่าจะเป็นจากกองมีส่วนเป็นกรอง แต่ว่าขอให้มันทำงานระบบเร็วก่อน โหลดเดี๋ยวไว้ทีหลัง ความเร็วไอ้โหลดโหลดไปไอ้โหลดตันมันก็โหลดกัน ดูให้มันเร็วก่อน ลองตัวพีดูก็ได้ ลองตัวพีดูก็ได้
ไม่ได้ปิดฝาลงก่อน ฝาหลังอ่ะ ครับก็มาดูต่อครับ ปิดฝาแล้วครับ แต่เสียงยัง โหลดอยู่นะครับ น่าจะเกี่ยวกับกรองครับ โอ้ โหลดมากเลยครับ อาการยังไม่ปกตินะครับนี่ เจ้าเล็กๆขี้หนูนี่ ยังโหลดอยู่ครับ ก็คอยดูเท่าแกจะ แก้ไขแบบไหนครับ ดิ้นสวยมากครับนี่ เหมือนจะ เหนียวก็ไม่เหนียวครับเหมือนจะทรายก็ไม่ทรายครับ ได้อยู่ครับ ก็นี่ เสียงนี่โหลดมากเลยครับ อาการน่าจะเป็นกับกรองตันครับ เดี๋ยวจะซื้อ กรองมาเปลี่ยนดูครับ จะลองเปลี่ยนกรองดูครับนี่เดี๋ยว พรุ่งนี้เถ้าแก่ซื้อมาแล้วจะลองเปลี่ยนดูครับว่า จะหายโหลดหรือเปล่า อีกไหม นะครับ เปิด ซ่อมนะครับแล้วก็ จะลองดูก่อนว่า ก็ยังจะไม่ ไม่ปิดนะครับก็จะใช้งานไปก่อนครับเพราะว่าอยากรู้ว่า อาการจะเป็นยังไงต่อไปครับ อาการน่าจะเริ่มเป็นอีกแล้วครับนี่ เริ่ม เริ่มสวิงไม่อยู่นะครับ สวิงไปแล้วมันไม่เบรกนะครับ ดินดำมากครับนี่ โอ้ เหมือนดินปลวกเลยครับ ดินแบบนี้น่าสนใจครับไปปลูกผักเลย เมื่อวานก็ สวิงไม่ได้ครับเมื่อวาน ก็ให้ช่างศูนย์มาทำครับ มาทำได้ ชั่วโมงเดียวครับก็เกิดอาการอีกครับ ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ท่านใดรู้ว่าอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรก็ ก็ คอมเมนต์มาได้ครับจะได้รู้ว่าอาการแบบนี้เกี่ยวกับอะไรครับ ฮะ สวิงยู ก็อาจารย์กบก็บอกว่า สวิงเริ่มช้าอีกแล้วครับ จะล็อกอีกหรือเปล่าครับนี่ สวิงช้า สวิงช้า พี่กบแกบอกเมื่อกี้ ดูดินครับนี่สวยมากครับดำนี่ พเมียมเลยครับ ก่อนหน้าเลยครับก่อนที่จะสวิงติดแล้วให้ช่างมานี่ทำงานทำทำแล้วก็ เดินไม่ได้ครับ เดินช้ายกแขนก็ช้าทุกอย่างช้าหมดครับ พอโทรตามช่างเขาว่าเซเรนอยสกปรกล้างเสร็จแล้วก็ ทำงานต่อก็ทีนี้ก็ทำได้ครับทำได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ สวิงไม่ไปครับ สวิงไม่ไปเสร็จแล้วก็ให้ช่างมาดูครับ พอช่างดูเสร็จก็ทำงานได้ปกติครับ พอช่างไป กลับไปคืนครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ เกิดอาการ เกิดอาการ ระบบช้าครับสวิงไม่อยู่นะครับ คือสวิงมาเสร็จแล้วมันไม่หยุดนะครับ ปล่อย control แล้วก็มันก็ยังสวิงไปต่อนะครับต้อง ดึง control กลับคืนครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับ ด้วยนะครับผมก็ขอจบจาก komatsu พี ซี เจ็ดสิบรุ่นแปดครับ ตักใส่ฟูโซ่สองห้าห้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ไอโลแล้ว แต่ช้า เริ่มช้าแล้ว